บอยปกรณ์เปิดหมดใจสถานะกับเฟย์ฟางแก้วหรือว่าเฟย์ FFK ตกลงคบกันจริงหรือไม่ ออกมาไขข้อข้องใจให้แฟนๆได้หายคลายความสงสัยกันสักทีนะคะสำหรับพระเอกหนุ่มมาดทะเล้นอย่างหนุ่มบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์หลังเจ้าตัวและอดีตนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปอย่างเฟย์พรปวีณีรัตน์สิงห์หรือเฟย์ฟางแก้วนั่นเองค่ะหลังถูกจับตามองสถานะเรื่องความสัมพันธ์ในทำนองที่ว่ากำลังซุ่มปลูกต้นรักกันอยู่จริงหรือเปล่าเมื่อนักร้องสาวเฟย์ฟางแก้วค่ะหรือว่าเฟย์ FFK เนี่ยได้โพสต์รูปยืนถ่ายชิลๆที่ริมทะเลแต่ดันถูกพี่สาวอย่างฟาง FFK ค่ะเข้ามาแซวว่าใครถ่ายนะเก่งหลังจากนั้นค่ะก็ได้มีชาวเน็ตมาเดากันยกใหญ่เลยเรียกได้ว่า IG แตกเลยทีเดียวค่ะพร้อมตอบคำถามนี้อย่างมากมายและมีพระเอกคนหนึ่งที่ถูกโยงเข้ามาเกี่ยวนั่นก็คือพระเอกมาดกวนชวนฝันก็คือบอยปกรณ์นั่นเองค่ะและล่าสุดหนุ่มบอยก็ได้มีการออกมาตอบต่อหน้าสื่อแล้วว่าสรุปแล้วเนี่ยสถานะของทั้งคู่นะยังไงกันแน่คบกันจริงหรือไม่หรือว่าซุ่มปลูกต้นรักกันจริงๆหนุ่มบอยนะคะได้เปิดใจกับสถานะหัวใจในครั้งนี้ว่ากับเฟย์เนี่ยจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยรู้จักกันอยู่แล้วช่วงหลังอาจจะมีการได้พูดคุยทำความรู้จักกันมากขึ้นแต่ยังไม่มีอะไรเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องน้องเป็นเพื่อนในกลุ่มเพื่อนที่เรารู้จักก็ได้มีการพูดคุยกันมากขึ้นอะไรเป็นเรื่องของอนาคตก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้นส่วนเรื่องข่าวที่ถูกแซวว่าเป็นคนถ่ายรูปให้เฟย์ที่ริมทะเลคือฟังพี่สาวเฟย์ไม่ใช่ตนแค่เวลาคาบเกี่ยวกันเฟย์เขาไปเที่ยวกับครอบครัวแล้วตนเองเนี่ยก็ไปเที่ยวกับครอบครัวเหมือนกันค่ะได้เจอกันแต่ไม่ได้นัดกันค่ะหลังจากที่เป็นข่าวก็ได้มีการพูดคุยกันอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรพี่นักข่าวถามว่าน้องเนี่ยใช่สเปคไหมหนุ่มบอยก็ตอบเต็มปากเลยค่ะว่าน้องก็น่ารักดีขอให้เป็นเรื่องอนาคตดีกว่าทั้งนี้ค่ะพี่นักข่าวก็ยังไม่ยอมแพ้ก็ยังคงถามต่อเนื่องค่ะว่าสรุปแล้วเนี่ยเอาตรงๆเลยเราอ่ะจีบน้องเขาจริงหรือเปล่าหนุ่มบอยค่ะก็ตอบว่ายังครับพร้อมอมยิ้มด้วยนะคะมีอีกค่ะก็ถามว่าในอนาคตเนี่ยมีความเป็นไปได้หรือเปล่าที่จะลงเอยกันหนุ่มบอยก็ตอบค่ะว่าเรื่องอนาคตเนี่ยก็คงต้องให้เป็นเรื่องของอนาคตต่อไปแต่อย่างที่ผมเคยตอบกับทุกๆคนก็คือผมเนี่ยไม่ได้อยากจะบอกว่าตอนนี้มันเป็นอะไรยังไงเพราะตอนนี้เราเป็นแค่พี่น้องส่วนนักข่าวค่ะก็ถามต่อว่าที่คนคิดว่าเป็นเราแอบคบกันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราไปเที่ยวทริปหัวหินด้วยกันหรือเปล่าหนุ่มบอยค่ะก็ตอบว่าอ๋อ เป็นแค่ช่วงเวลาคาบเกี่ยวเฉยๆครับเขาไปกับครอบครัวของเขาผมก็ไปกับครอบครัวของผมแต่ถ้าถามว่าได้เจอกันไหมเนี่ยก็ได้เจอกันครับคือเขาจะไปคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งแล้วผมก็อยู่แถวนั้นพอดีก็เลยแวะไปเจอกันแค่แป๊บเดียวพี่นักข่าวก็ยังถามค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ของเราสองคนเนี่ยมากน้อยแค่ไหน หนุ่มบอยค่ะก็ตอบว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตจริงๆครับแต่ถ้าหากในอนาคตมีอะไรอัปเดตเนี่ยผมจะออกมาพูดอย่างแน่นอนทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มบอยปกรณ์แล้วก็สาวเฟย์พรปวีณ์หรือว่าเฟย์ฟางแก้วนั่นเองนะคะที่ชาวเน็ตและแฟนคลับหลายคนเนี่ยให้ความสนใจมากๆอยู่ในช่วงนี้ก็คือว่าสรุปแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งสองคนตอนนี้หนุ่มบอยเองก็ยังยืนยันว่าเป็นเพียงคนรู้จักหรือว่าเป็นพี่น้องกันเพียงเท่านั้นยังไม่มีอะไรมากกว่านี้ส่วนถ้ามีอะไรอัปเดตหรือว่าในอนาคตมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยหนุ่มบอยเขาจะมาอัปเดตให้ฟังทันทีค่ะ